สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับตัวเซตให้เลือดที่ทางบริษัท BECQuickReview Center จำหน่ายนะครับ โดยตัวเซตให้เลือดก็จะเป็นของยี่ห้อ ME เป็นตัวหนังสือสีแดง โดยตัวเซตให้เลือดนะครับ ก็จะมีตัวหยดอยู่ที่ 15 หยดต่อ ml ก็จะเป็นตัวสายลักษณะตามนี้ด้านในจะมีเข็มมีอะไรมาให้ เมื่อเราแกะแพ็กเกจมาดูด้านในนะครับ ก็จะมีลักษณะตัวสายนี่เลย ก็จะเป็นลักษณะเป็นสายขุ่นๆก็สามารถเห็นเลือดที่ไหลผ่านตัวสายได้เวลาเราต้องการให้เลือดนะครับ ตรงส่วนตรงปลายตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นตรงจุดที่เลือดออกมา ก็จะมีตัวเข็มนะครับ เป็นเข็มสีชมพูเบอร์ 18 ให้ร่วมมาด้วย โดยส่วนสายตรงต้นตรงนี้จะเป็นตัวพลาสติกแหลมที่เราจะเอาไปต่อเข้ากับตัวถุงเก็บเลือด ในส่วนของตัวกระป๋องนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นกระป๋องนี้ ซึ่งตรงกระป๋องก็จะมีด้านในนะครับ จะมีลักษณะเป็นผ้า กรองนะครับไว้สำหรับกรองเลือดผ่านเข้ามายังท้องกระป๋องนะครับ แล้วก็ไปยังตามสายเข้าสู่ตัวสัตว์ที่ต้องการให้เลือด ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวนะครับ ตัวเซตให้เลือดก็คราวหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ สวัสดีครับ